ดีค่ะพบกับพวกเราพม่าชาแนลรายการที่พาทุกคนไปสัมผัสกับภาพบรรยากาศกิจกรรมของโรงเรียนพมานุสรอนจังหวัดเพชรบุรีที่จะทำให้คุณดูแล้วฟินฟินฟินและฟินมากกว่าเดิมก้าตอนปิดก่อนเปิดเทอมเนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรบ้างอ่ะหืมเยอะมากเลยแม่ค่ายแรกที่เราไปค่ายถอดบทเรียนครั้งที่เก้าชื่อตอนว่าอะไรนะล่าสุดสุดค่ายอะไรอ่ะชื่อไม่คุ้นเลย คือค่ายนี้จะเป็นการให้พี่คณะกรรมการนักเรียนปี57สรุปงานที่ทํามาเมื่อปีที่แล้วและเป็นการรับน้องพวกเราที่เป็นคณะกรรมการนักเรียนปี58ทํางานในปีนี้อ๋เอเาราก็ยังนึกภาพไม่ออก <AM S 1> เออเราว่าเราไปดูกันเลยไหมไปดูกันเลย <AM S 2> <otic> จบแล้วนะครับกับภาพบรรยากาศกิจกรรมค่ายถอดบทเรียนครั้งที่9ตอนลาสุดสุดแต่กิจกรรมของเรายัางไม่จบเพียงเท่านี้นะคะอ่าสงสัยเลยสิว่ามีกิจกรรมอะไรอีกนองเหน่ยจากนี้มีแน่นอนการประดมนิเทศของนักเรียนชยั้นมัธยมศึกษาปีที่1และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สเราไปดูกันเลย จบแล้วน,นะครับกับภาพบรรยากาศกิจกรรมการถกมิเทศของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4เป็นยังไงกันบ้างคะกับภาพบรรยากาศกิจกรรมที่เรานํามาฝากในครั้งนี้ครับและสุดท้ายนี้ขอมอบไมยให้ประธานคณะกรรม,ามการนะักเรียนปีเ8้าแปเลยสุดเลยครับไปเลยสวัสดีครับผมนายกฤษณะพง์กันกาศเป็นประธานคณะกรรมการนักเราายีนาายนประจำปี2558ครับก็วันนี้นะครับ จะมาบอกโครงการใหม่ท well. ี่จะเกิดขึ้นภายในปีนี้นะครับก็คือจะมี 1. โครงการพมมาโฟกซอง2โครงการพมมาร้อยแสนหมื่นล้านทิก3โครงการส่งต่อความดีนะครับขอให้ทุกๆคนนะครับช่วยเป็นกําลังใจแล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะครับและต่อไปนะครับเชิญพบกับคณะกรรมการนักเรียนประจำปี25-58อบครับครับ